สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมอ่า Dogecoin ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะครับ จริงๆ วันนี้จะไม่ได้มาอัปเดตเฉพาะ Dogecoin อย่างเดียวนะจริงอ่าพอดีเมื่อวานนะครับมันมีน้องหมาอีกตัวที่กำลังมาแรงนะครับนั่นก็คือชิบะอินุนะครับก็อ่าเป็นเหรียญชิบะนะครับที่อ่าเคลมว่ามาเป็น Dogecoin Killer นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ตอนแรกก็ตั้งใจทำมาเป็นมีมนะครับไม่ได้มีอะไรเลยเหมือนเหมือนเหมือน Doge นี่แหละนะครับแต่ว่าก็เริ่มได้รับความนิยมแล้วก็ตัวผู้พัฒนาเนี่ยก็เริ่มมีการ ทำ run โปรเจกต์ขึ้นมานะครับว่าเออ list โปรเจกต์ขึ้นมาว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้อ่ะนะครับก็หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของอ่าชิบะสวอปนะครับที่ที่เขาจะทำเป็นเป็นหน้าหน้าเว็บของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นให้เล่นกันได้บ้างนะครับก็ลองไปลองไปศึกษาข้อมูลกันดูนะผมก็อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดเรื่องนั้นนะครับทีนี้คนก็เริ่มให้ความสนใจนะครับนะครับในขณะที่เมื่อวาน Dogecoin เริ่มมีการปรับตัวลงแต่ตัวอ่าชิบะเนี่ยก็ยังพอราคายังทรงๆอยู่เพราะว่าเมื่อวานก็มีการ list เข้าในส่วนของ Binance ด้วยนะครับอ่านะครับพอเริ่มเข้า list เข้าก่อนหน้านี้มันจะมี exchange หลักๆนะครับที่ volume เยอะๆอยู่ก็จะเป็นหัวสองที่นะที่เท่าที่ผมเห็นนะครับก็จะเป็น Huobi กับอ่าตัว โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าอ่าล่าสุดนะตัว volume จาก โอ เค อี เอ็กซ์ เนี่ย drop ไปแล้วนะครับแล้วก็ volume หลักตอนนี้ ที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ Huobi อยู่นะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ตีตื้นมาเป็นตัว Binance นะประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวอีกไม่นานตัว Binance น่าจะแซงขึ้นไปได้นะครับเป็นเป็นเป็น volume อันดับหนึ่งได้นะครับสำหรับตัวเหรียญนี้นะครับทีนี้ มาพูดอย่างนี้ก่อนนะครับเราพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าวันนี้เดี๋ยวลองไปเจาะลึกตัวตัวเทคนิคดูว่ายังไงบ้างนะครับแต่ว่า ขอเปรยๆในเรื่องของ วิธีการเล่นก่อนหน้านี้ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่า ก่อนหน้าต้องเข้าใจก่อนนะว่าเหรียญพวกนี้มันมาเป็นกระแสนะครับผมก็ไม่ได้จะมาขัดลาภใครนะแต่ก็แค่จะมาพูดให้มีมุมมองในเรื่องของของการรักษาความเสี่ยงไว้นิดนึงนะครับว่า เหรียญที่มันขึ้นมาเป็นกระแสเนี่ยบางทีนะครับ ผมเท้าความไปยุคสมัย ไอ ซี โอ กันก่อนก็ได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้รูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ เมื่อก่อนอันอย่างอย่างชิบะเนี่ยตั้งเดิมทีแรกเริ่ม ตั้งใจจะทำเป็นเป็นเหรียญกระแสอยู่แล้วถูกไหมไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรแล้วก็เพิ่งจะมาคิดได้นะครับแต่ว่า แม้กระทั่ง ไอ ซี โอ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับมี run โปรเจกต์มีมี white paper run roadmap กันมาอะไรกันมานะครับว่าจะแบบมีอ่ะมีในเรื่องของอ่ะการจะที่จะทำ exchange ก็มีอ่ะนะครับการที่จะทำเป็นรับชำระ กับนู่นนี่นั่นก็มีมี partner ประกาศ partner กันมาก็มีนะครับมี product นู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมี adoption มากมายนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ คนตอนแรกเนี่ยคนเห็นแน่นอนว่ามันเป็นเกณฑ์ในการประเมินว่าเอ้ยถ้าเรามองแล้วเข้าเขามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยนะครับมีโอกาสได้รับความนิยมเนี่ยมันก็เป็นตัวเป็นเกณฑ์ในการเรียกที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับแต่ว่าทีนี้ผมยังไม่อยากให้ เพื่อนๆเนี่ยมองว่าเฮ้ยตัวชิบะเนี่ยมันเริ่มมีโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยน่าสนใจด้วยโปรเจกต์ถ้ามันดีนะครับคือถ้ามันดีมันต้อง very good แน่อะไรประมาณนี้แต่ว่า ให้เราระลึกไว้อย่างนี้ก่อนว่า เรายังมันยังเป็นคำว่าถ้ามันอยู่ใช่ไหมถ้ามันมันมีคำว่าถ้าอยู่นะครับแล้วก็เรายังไม่รู้หรอกว่า ทำเสร็จออกมาแล้วจะ work ไหมนะครับจะมีได้รับความนิยมไหมนะครับมันจะเสถียรหรือโอเคอะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า ไม่อยากให้ไปไปฟันธงแล้วก็ปักใจว่ามันโปรเจกต์มันจะต้องแบบ very good อะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะลงเงินในช่วงนี้นะครับเวลาลงทุนในช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้ save ความเสี่ยงไว้เยอะๆก่อนนะรอไม่ต้องไม่ต้องแบบกลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเกิดมันบูมขึ้นมาปังขึ้นมาเราก็แบบไม่ได้กำไร ได้กำไรน้อยแบบเพราะว่าตอนแรกไปกักกักอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณมองอีกมุมหนึ่งถ้าคุณไปทุ่มเต็มที่ตอนนี้แล้วถ้ามันไม่ work ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเงินคุณมันอาจจะจมหรือว่ามันอาจจะไม่ได้กำไรเท่าที่เท่าที่คาดหวังก็ได้นะหรืออาจจะแบบแป๊กไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้มันมันเกิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากมายแล้วตั้งแต่ช่วงสมัยที่มันบูมก่อนหน้านี้อีกนะครับยุค ไอ ซี โอ มา ไอ อี โอ อะไรพวกนี้นะครับมันมีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ได้ว่าจะมาพูดแบบ discredit อะไรนะหรือว่าไม่ได้พูดขัดลาภอะไรนะผมผมแน่นอนว่าอ่าการในมุมมองนักลงทุนเนี่ยตัวเหรียญตัวไหนที่มันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องคว้าโอกาสไว้เท่านั้นเองนะครับแต่ในการอ่า เลือกคว้าโอกาสเหล่านั้นเนี่ยเราจะต้องเติมในเรื่องของการคุมความเสี่ยงเข้าไปด้วยนะมันถึงจะทำให้แบบ อ่าเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โอกาสเหล่านั้นเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นดาบสองคมแล้วมาทำร้ายเราถูกไหมนะครับถ้าคุณมองแต่ที่จะคว้าโอกาสอย่างเดียวที่จะคว้าโอกาสเดียวโอเคบางคนอาจจะใช้เงินแค่ส่วนน้อยนะครับเจียดเงินที่แบบ คิดไปแล้วว่าเนี่ยรับความเสี่ยงได้นะครับแต่บางคนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นไงบางคนหวังที่จะถูกหวยหวังที่จะแบบ รวยขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยนะครับก็แบบไปทุ่มทุนทั้งหมดนะครับทีนี้พอมันแป๊กขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะแบบแย่เอานะอย่างอย่างเรื่องการที่อย่าง บี ที ซี ลงเมื่อคืนตลาดมันแคชเมื่อคืนเนี่ยนะครับแค่อันนั้นแค่ย่อนะแค่ย่อปรับฐานกันในระยะสั้นเองนะนะครับ ยังมีการโพสต์มากมายในกลุ่มในกลุ่มหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เข้ามาเนี่ยยังโพสต์กันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยว่าทำไมมันถึงลงทำไมมันลงเพราะอะไรนะครับมันลงเพราะอะไรทำไมมันถึงลงมันเป็นอย่างนี้ตลอดไหมจริงๆการขึ้นการลงมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถ รู้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคาดการณ์ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำใจไว้เลยนะเวลาเวลาเข้าซื้อเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณเข้าวันนี้ที่ราคาอาจจะพุ่งๆอยู่เนี่ยพรุ่งนี้มันอาจจะทุบแบบพังเลยก็ได้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคุมความเสี่ยงไว้ตลอดครับ ถ้าคุณคุมความเสี่ยงไว้ตลอดนะ มีการบริหารจัดการนะครับ มีการคำนึงถึงตัว risk of rule นะครับ มีการคำนึงถึงการเข้าก็ดูแบบ risk reward ratio นะครับ มีการคุม risk management มีการทำ money management นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอถ้าตลาดมันจะ crash จริง หรือเข้าไปแล้วมันพลาดจริงเนี่ย คุณก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็ จะไม่ต้องรู้สึกว่า จะหาคำตอบอะว่าเฮ้ยมันทุบเพราะอะไรมันอะไรเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคือกว่าคุณจะได้คำตอบเนี่ย แน่นอนว่าราคามันลงไปก่อนแล้วถูกไหมเวลามันปั๊มขึ้นเหมือนกันนะ คุณก็จะหาว่าเอ้ยมันปั๊มขึ้นเพราะอะไรนะครับ ราคามันวิ่งก่อนข่าวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าก่อนที่คุณจะไปหาความจริงเจอเนี่ยว่ามันขึ้นเพราะอะไรหรือลงเพราะอะไรเนี่ย คุณจะต้องมีการคุมความเสี่ยง มีการคำนวณแผนการเข้าซื้อนะตั้งแต่เริ่มต้นไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะมาต้องวิ่งหาอะไรพวกนี้นะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะแบบ เอ่อต้องมาถามหาเงี้ยแล้วก็อยู่กับความกังวลเดี๋ยวก็ panic นะครับ panic ตัวเองสุดท้ายก็เล่นตามแผนไม่ไหวนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ cut ทิ้งเสียเปล่ามั่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แบบยอมยอมถือติดลบไปเสียเปล่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ไม่ไหวนะผมว่าอย่างนั้นอ่ะแนะนำว่าให้ให้ศึกษาเพิ่มเติมเยอะๆนะนะครับในเรื่องของโปรเจกต์เองก็ตามอ่ะกลับมาที่โปรเจกต์ของไอตัวตัวชิบะก่อนนะครับทีนี้ ผมก็นะครับอยากเตือนไว้ก่อนว่า อ่าถึงแม้ว่าตัวโปรเจกต์จะดูสวยหรูนะครับให้รอให้รอวันที่อย่าเอาใจลงไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ให้รอดูวันที่มันแบบว่าอ่าผ่านระยะเวลาให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะว่าเฮ้ยถ้ามัน work จริงอะไรจริงเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าถ้ามัน work จริงเนี่ยคุณก็จะมีจังหวะอีกเยอะแยะเลยนะครับที่จะไปทำกำไรตอนนั้นนะคุณอย่าต้องไปคาดหวังว่าคุณจะต้องได้ทุนต่ำที่สุดนะนะครับในการเล่นในการลงทุนเนี่ยนะครับมันไม่ได้คือการได้ทุนต่ำเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ไม่ใช่ทุกคนคาดหวังว่าอยากได้อยากต้องได้ตัวเล่นที่ทุนต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดไหนนะครับนักลงทุนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาหาจังหวะนะครับหาจังหวะในการเล่นนะนะครับไม่ได้หาจุดที่มันต้องเป็นทุนต่ำสุดนะครับ นะครับในการเล่นเนี่ยนะครับขอแค่จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่พร้อมที่จะเข้าแล้วมันมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่า ได้มากกว่าอ่าลงนะครับหรือหรือเข้าแล้วมีโอกาสที่มันจะแบบผิดพลาดน้อยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเข้าแล้วมันจะไม่พลาดเลยนะแต่แค่รู้ว่าจังหวะนั้นอะโอกาสผิดพลาดมันจะน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับดีกว่าเข้าเข้าไปโดยที่แบบ ไม่รู้อ่ะก็นั่งลุ้นทุกวันทุกคืนเอาว่าแบบ เออเดี๋ยวมันก็ต้องไปหรอวะมันต้องไปแหละมันจะ มันจะไปไหมนะหรือมันจะไม่ไปแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับแปลว่าคุณไม่ได้มีแผนอะไรตั้งแต่แรกเริ่มเลยแล้วก็คือเหมือนเข้าวัดดวงอะนะครับเข้าวัดดวงก็ลุ้นเอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้อยากให้ ตระหนักถึงในเรื่องของความเสี่ยงดีๆนะแล้วก็เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับตลาดมันแค่ปรับฐานเล็กนิดเดียวนะแล้วอย่าลืมว่าพฤติกรรมของของ Cryptocurrency เนี่ยนะครับตัวเหรียญเอาคอยตัวอื่นเนี่ยมันมักมีอ่าอ่าพฤติกรรมร่วมกับตัว บี ที ซี ก็คือเวลาถ้า บี ที ซี มันมันมีการ correction แรงๆจริงๆอ่ะมันก็จะ panic กันไปทั้งตลาดนะนะครับไม่ว่าเหรียญนั้นจะแบบกระแสมาดียังไงก็ตามนะที่ผ่านมาคือตลาดเป็น bullish จริงนะครับมันอาจจะมีเหรียญบางตัวที่แข็งบ้างเนี่ยเหมือนเหมือน อี ที เอช ช่วงที่ผ่านมา บี ที ซี ลงแต่ อี ที เอช ก็ขึ้นสวนนะครับแต่มันไม่ใช่อย่างนี้เสมอไปนะคุณจะยังมาหวังว่าเฮ้ย เหรียญเนี้ยมันดีเจ๋งเจ๋งสุดอยู่แล้วนะครับมันมันไม่ลงไปตามตัวอื่นหรอกเดี๋ยววิ่งสวนแน่ๆอะไรเงี้ย ยังนะครับยังคุณยังไม่เจอ cycle ที่มันเป็น bearish จริงๆนะครับที่ผ่านมามันเป็นในเรื่องของการปรับฐานแค่นั้นเองนะครับซึ่งเป็นการปรับฐานในแนวโน้มขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่มันปรับฐานก็ไม่นานมากแล้วก็ตัวตลาดที่กำลัง peak เนี่ยมันก็จะดึง volume เข้ามาเรื่อยๆนะครับมันก็ยิ่งลดย่นระยะเวลาในการปรับฐานได้เร็วขึ้นก็จะเห็นว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยดอยแค่อาทิตย์สองอาทิตย์บางคนดอยแค่วันสองวันก็ขึ้นไปกำไรแล้วนะครับแต่พอเวลาตลาดที่มัน crash จริงๆนะครับมีมีถ้าโครงสร้างมันเสียจริงๆมีการเปลี่ยน cycle จริงๆอ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นจะนานเลยนะครับแล้วถ้าคุณไม่รู้จักที่จะระมัดระวังไว้ก่อนนะครับเวลาถึงเวลา เวลานั้นมาถึงจริงเนี่ยนะครับเชื่อเลยว่าไม่ทันแน่นอนนะครับคุณก็จะต้องยอมถือทนจนมันกลับมาใหม่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ opportunity cost หรือต้นทุนค่าเสียโอกาสแล้วก็ในเรื่องของ sunk cost หรือต้นทุนจมนะครับประมาณนี้นะครับก็เอาเป็นว่าผมผมก็ออกมาเตือนประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ไม่ได้ว่าไม่ได้ออกมาแบบจะบอกว่าเอ้ยไม่อยากผมไม่อยากให้คุณไปเล่นนะไม่ไม่อยากให้คุณได้กำไรอะไรเงี้ยไม่ผมอยากนะผมเองก็อยากได้กำไรเหมือนกันแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเนี่ยได้กำไรเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆอ่าอ่ากำไรเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีต่อตัวนักลงทุนของทุกคนอยู่แล้วเนาะไม่มีใครอยากให้ใครแบบเสียหายหรอกนะครับแต่ว่าก็นะครับในในความที่มันเป็นกระแสตอนนี้นะครับแล้วก็มีหลายๆคนช่วยกันเชียร์ช่วยกันอะไรเงี้ยนะครับก็อยากเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันที่ช่วยมาแบบเป็นช่วยเป็นเบรกให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ขัดลาภนะคุณจะเล่นก็เล่นกันได้เลยนะครับนะครับแม้กระทั่งผมเองก็ก็ดูโอกาสด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากให้อย่าลืมความเสี่ยงแค่นั้นเองพกเอ้ยอย่าลืมเออใช่อย่าลืมคุมความเสี่ยงแค่นั้นเองพกตัวควบคุมความเสี่ยงไปด้วยนะครับนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอพลาดขึ้นมาแล้วจะแบบก็ต้องมาถามหาอีกถ้าเกิดคุณไม่วางแผนก่อนพอตลาดแคสคุณก็มาถามหาแผนเงี้ยมันไม่ทันแล้วนะครับคุณต้องมีแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเอ้ยเข้าตรงนี้แล้วจุดๆๆนะครับถ้าฉันเข้าแล้วมันขึ้นจุดๆๆขึ้นฉันจะจุดๆๆนะครับถ้าเข้าแล้วมันลงฉันจะจุดๆๆต้องมันต้องมีแผนอ่าในในทั้งสอง scenario อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเวลาวิเคราะห์เนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวอย่างผมเนี่ยนะครับอย่างที่ในเพจนะครับหรือคลิปต่างๆที่ลงใน YouTube เนี่ยนะครับเวลาวิเคราะห์จะวิเคราะห์ให้ให้ครบทุก scenario อยู่แล้ว เพื่อที่จะดึงเอามุมมองเนี่ยไปประยุกต์ไปวางแผนกับแผนของเพื่อนๆได้นะครับจะอ่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่ฟันธงไปเลยล่ะนะครับคือมันเป็นมันในเราต้องยอมรับว่า fact ของการลงทุนเนี่ยมันขึ้นมันเป็นในลักษณะของความน่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับต่อให้คุณมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะไปพลาดกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ได้นะคุณอาจจะไปเจอจังหวะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องที่จะควบคุมความเสี่ยงไว้ตลอดนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเราแค่คาดการณ์เพื่อหาจังหวะที่ดีในการเล่นเพื่อที่หาจุดเข้าที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดแค่นั้นเองนะครับไม่มีจุดที่แบบ เฮ้ยเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้หรอกนะครับมันมันเป็นเรื่องขายฝันถ้าแบบนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้มาดูภาพรวมของ Doge เนี่ยพูดมาประมาณสิบกว่านาทียังไม่ได้อัปเดตภาพรวมเลยนะนะครับก็ ภาพรวมของ Doge เนี่ยเมื่อวานมีการปรับตัวลงมานะก็ยังยังยังลงมาอยู่ประมาณตรงโซนแนวรับในระยะกลางอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ อ่า ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับก็เป็นโซนแนวรับของมันนะครับณตอนนี้นะก็ ถ้าอ่าโดยรวมแล้วเนี่ยในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยยังไม่ยังไม่จบในเรื่องของการปรับฐานนะเพราะว่าเมื่อวานยังปิดลบลงมาอยู่เดี๋ยวต้องรอดูวันนี้ก่อนถ้าวันนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปปิดบวกได้ก็แปลว่าอาจจะเคลียร์ในเรื่องของแรงขายที่ที่มีเข้ามาในระยะสั้นถึงระยะระยะกลางแล้วก็น่าจะเริ่มที่จะสะสมแรงปรับฐานกันตรงนี้ได้นะครับต้องวันนี้ต้องปิดบวกนะแต่ถ้าวันนี้ยังปิดลบอยู่เนี่ยมีโอกาสที่มันจะยังหาฐานไม่เจอนะแปลว่ามันอาจจะหลุดฐานนี้ก็ได้หรือหรือจะยังต้องรอวอลลุ่มเข้ามาก่อนนะครับแต่ถ้าวันนี้ปิดบวกได้โอเคก็น่าจะรอเริ่มย่ำย่ำฐานแล้วก็น่าจะกลับขึ้นไปทดสอบไฮเดิมได้นะครับแต่ถ้าวันนี้มันโดนทุบอยู่ก็ผมคิดว่านะครับเนี่ยถ้าวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้คือถ้ามันจะ จบในเรื่องของการปรับฐานตรงนี้นะวันนี้มันจะต้องปิดขึ้นไปเกิดเป็นอย่างน้อยๆนะก็ครึ่งหนึ่งของแท่งที่แล้วนะครับจะได้ก็จะได้เป็นวอลลุ่มที่เข้ามาเกินเกินประมาณครึ่งหนึ่งของของเมื่อวานนะก็จะถือว่าเป็นดูดีกว่านะครับแต่ถ้ายังปิดเล็กๆเงี้ยก็อาจจะเป็นแค่พักตัวระยะสั้นแล้วลงต่อได้อยู่นะครับให้ระวังไว้ก่อนนะถ้าวันนี้ปิดได้ไม่เท่าไม่ถึงครึ่งแท่งนะผมมองว่าให้ระวังในเรื่องของการปรับฐานไว้ก่อนนะครับอาจจะอาจจะย่ำฐานหรือมีโอกาสโดนทุบหลุดได้อยู่นะครับต้องระวังนะครับทีนี้ถ้าหลุดไปต่ำกว่า ศูนย์จุด สามแปดสอง เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ correction ลงไปอีกโซนหนึ่งในในระยะกลางนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ ถึง ศูนย์จุดสอง ดอลซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นเป็นด่านสุดท้ายที่ไม่ควรจะหลุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยคือล่าสุดมันมันพุ่งขึ้นมาแรงแล้วมาปรับฐานตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุดฐานตรงนี้ปุ๊บฐานเดิมเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างลึกมากนะครับแล้วตรงนี้ไอ้เส้นเส้นตรงนี้จริงๆมันเป็นแค่ผมไปผมไปพอดจากตัวการการปรับตัวในระยะสั้นขึ้นมาก็เป็นจุดที่ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุด ศูนย์จุดสอง ตอนไปฐานเดิมมันจะลงไปแถวๆ ศูนย์จุดศูนย์แปด นู่นเลยก็ได้นะหรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่นะครับว่ามันหรือมันอาจจะไปปรับฐานใหม่ก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้ามันหลุดไปผมผมเชื่อว่าถ้าหลุดต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง ตอนเนี่ยมันจะ panic sell แน่นะครับประมาณนี้ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของ ตัวชิบะกันบ้างนะครับ ผม ต้องขออนุญาตใช้ตัวตัวกราฟจากหัวบีไปก่อนนะ เพราะว่า Binance มันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานอาจจะยังไม่มีมุมมองมุมมองอะไรให้ดูมากนะครับ ในระยะสั้นนะจะเห็นว่าการปรับตัวที่ผ่านมาก็โอเค มันยังพยายามที่จะ break high ยก low ขึ้นไปอยู่ ก็เป็นลักษณะของการฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเห็นไหมช่วงนี้นะครับการขึ้นไปเนี่ย volume มันเริ่มแผ่วๆพอพอ บี ที ซี มันเริ่มเริ่มปรับฐานในระยะสั้นเนี่ยมันจะอาจจะฉุดตัวอื่นบ้างถึงแม้เหรียญมันจะมีกระแสแรงก็จริงเนี่ยเห็นไหมก็จะเริ่มมีมีความขัดแย้งของ volume เกิดขึ้นนะก็ ในลักษณะของของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัวโมเมนตัมก็เริ่ม slope ลงนะ อาร์ เอส ไอ เองก็ก็เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันจะกลับตัวนะแต่บอกว่าสัญญาณนี้มันบ่งบอกว่า volume ในฝั่งของแรงซื้อเนี่ยเริ่มแผ่วและอาจจะมีการย่อตัวอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะลงมา test low เดิมนะครับ low เดิมก็อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวถ้าดูเป็นโซนเนี่ยนะครับ ถ้าดูเป็นโซนก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวคงจะมีแนวโน้มนะครับอาจจะย่อลงมาแถวๆประมาณผมขออนุญาตไม่ไม่ไม่พูดถึงไอ้จุดข้างหน้านะมันพูดยากมากเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะประมาณ สอง สาม ห้า หก ถึงนะครับถึง หนึ่งแปดสองห้า นะอันนี้เป็นโซนแนวรับในระยะสั้นนะครับก็มีโซนนี้นะถ้าเขาลงมาแล้วทำฐานกันตรงนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปใหม่นะครับแต่ถ้าลงมาแล้วหลุดอันเนี้ยเริ่มก็จะมีการ panic ก็ได้นะครับก็ให้ระวังโดยรวมเนี่ยเวลาดูเล่นเหรียญเอาคอยโดยเฉพาะเล่นเหรียญซิ่งๆเนี่ยนะครับพยายามอย่าลืมไปดูภาพรวม บี ที ซี ประกอบด้วยนะนะครับว่าทรงมันยังดีอยู่ไหมนะครับถ้าทรงมันเริ่มแย่เนี่ยก็เอาคอยเนี่ยมันจะยิ่งลงแรงกว่านะดูอย่าง อี ที เอช ก็ได้นะครับ อี ที เอช เนี่ยจาก สี่พัน กว่าทุบไป สามพัน สามพันเจ็ดร้อย สามพัน กว่าเลยนะครับนะครับเห็นไหมจะจะเห็นได้ว่า บี ที ซี มันลงแค่ไม่เยอะแต่เอาคอยจะลากลงกันเยอะนะครับต้องระวังนะต้องระวังทีนี้แน่นอนว่าในโอกาสเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงมาอยู่เสมอแหละนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมคุมความเสี่ยงกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Dogecoin เองก็ตามหรือจะเป็นชิบะเองก็ตามนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยให้ตัวเหรียญมันไป killer กันเองอย่าให้มันมา killer เรานะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องอย่าลืมเรื่องของการคุมความเสี่ยงนะครับก็วันนี้ผมมาอัปเดตให้ประมาณเท่านี้นะยังไงก็ผมไม่รู้ว่ามันจะมีประเด็นอะไรมาให้อัปเดตอีกหรือเปล่านะเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะไลฟ์สดอยู่แล้วนะวันนี้เมื่อวานก็มีการทดลอง stream stream เอ่อมีไลฟ์สดผ่าน YouTube ด้วยนะก็ปกติจะไลฟ์ผ่าน Facebook อย่างเดียวช่วงกลางคืนนะถ้าไม่ทุ่มครึ่งก็สองทุ่มครึ่งประมาณนี้ผมจะมาไลฟ์นะครับก็เอ่อทีนี้โดยรวมเนี่ยพวกเหรียญเอาคอยเนี่ยจะไปดูกันในไลฟ์นะครับแล้วก็หลักๆวิดีโอที่ลงจะเป็นแค่ บี ที ซี บี ที ซี กับทองนะครับประมาณนี้ก็ถ้าตอนนี้มันพอดีเมื่อวานมันมีประเด็นที่ list เข้า Binance พอดีก็เลยจะเอามาเทียบกันให้ดูแล้วก็อัปเดตภาพรวมกันอีกหน่อยนะครับ ก็ถ้าหลังจากนี้มันไม่ได้มีประเด็นอะไรก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ demand supply ในตลาดแล้วผมก็อาจจะไปพูดในไลฟ์แทนนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมาขอกันยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากไปติดตามกันในไลฟ์ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีกำไรนะครับ แล้วก็มีสติในการลงทุนนะครับ แล้วก็อย่า bias แล้วก็อย่า ไปโลภมากนะครับ เล่นไป พยายามลงทุนแบบยั่งยืนนะ ยั่งยืนนะครับ เล่นกันบนสติบนการคุมความเสี่ยงนะ บนการรักษาต้นทุนไว้นะครับ ถ้าคุณมีต้นทุนเหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะพลาดไปเท่าไหร่ แต่ต้นทุนคุณยังเหลืออยู่เยอะเนี่ยนะครับ คุณก็ยังมีโอกาสในการ เก็บเกี่ยวนะครับ ทั้งประสบการณ์ทั้งโอกาสในการทำกำไรในตลาดได้อีกนานนะครับ แต่ถ้าคุณเอาไปเสี่ยงจนต้นทุนหมดเหลือต้นทุนส่วนน้อยไว้อย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อย คุณก็จะยิ่งแบบเอาไปเสี่ยงต่ออีกอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คุณอยู่ในตลาดได้ไม่นานนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเวลาตลาดมันแคสนะ อย่าไปถามหาเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมมันมันถึงทุบ หรือเวลาตลาดมันวิ่งขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงปั๊มขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปถามหาเหตุผลนะครับ นะครับ เพราะว่าคุณไปถามหาเหตุผลมันก็เป็นคำตอบที่แบบสายเกินไปแล้ว เพราะว่าราคาไปแล้วไงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีคำตอบในเรื่องของของในกรณีแบบนี้เผื่อไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะเข้าซื้ออยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นวางแผนก่อนเล่นนะครับ คำนึงความเสี่ยงก่อนแล้วค่อยไปมองกำไรนะครับ แล้วคุณจะอยู่ในตลาดได้อีกยาวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะ ถ้าวันนี้ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งใน YouTube นะครับ ใน Facebook แล้วก็ช่องทางอื่นๆให้ผมด้วยนะนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ ในคลิปอื่นๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.